มาดูกันว่าเด็กหญิงดาราไซท่านหนึ่งจะต้องเข้าหอที่ประเทศอังกฤษจะไปซื้ออะไรเข้าหอกันบ้างเรื่องจริงเกิน 안녕 guys วันนี้ช่อง MayMixMookmix ก็อยู่กันที่เบอร์มิงแฮมประเทศอังกฤษนะคะ วันนี้มุกมิกจะพาทุกคนไปซื้อของเข้าหอที่ประเทศอังกฤษกันค่ะ
เราอยู่กันในโซนขายเสื้อผ้าแบรนด์เนมนะคะหิวข้าวด้วย เราก็เลยจะไปหาอะไรกินกันแหละ ของก็ถูกกว่านะ แต่ว่าบางอย่างก็จะแพงกว่า อย่างพวกเสื้อผ้าอะไรเงี้ย รองเท้า ถามว่าทำไมแพงกว่า เพราะว่าเราคูณ rate 46ไง ซึ่งที่เนี้ยมันก็จะเป็นแบบ แต่ว่า อันนี้คือแบรนด์เนมหมดเลย แล้วเขาก็ตั้งไว้เลย ดูไหนก็ดู แล้วก็แบบทุกคนอะพยายามอธิบายมุกเว้ย คือเหมือนเขาน่าจะคิดว่ามุกเป็นเด็กอะไรอย่างงี้ใช่ไหม หน้ามันต้องใช้อันนี้ก่อนนะ ต้องทำอย่างนั้นก่อนนะ ใช้อันนู้นอันนี้ก่อนนะ อะไรเงี้ย ไปกันต่อ แรงมากเลย ใส่หมวกอะไร อันนี้ก็จะเป็นวันเสาร์นะคะ คนเยอะ กลิ่นมันใช่เลย กลิ่นนี้แหละ ที่ฉันกำลังหา วันนี้มุกต้องหาข้าวให้ได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องทำอาหาร รอตายแล้ว คือวันนี้เป็นวันเสาร์ คือคนเยอะมาก แล้วก็เสียงร้องแบบตอนที่คนถือของออกมาอะไรเงี้ย เยอะมาก Security เต็มไปหมดเลยฉันก็เดินหาของ ตอนนี้ก็พยายามหาของว่า เอ๊ะ ฉันต้องซื้ออะไรเข้าห้องบ้างนะ อะไรอย่างงี้ ยืมได้ไหม หรือว่าเรายืมไม่ได้ หรือยังไงก็ไม่ค่อย get feel เนาะ คนไทยแบบ เน้นช่วยกัน พอเน้นช่วยกันก็แบบติดนิสัยแบบ เอ๊ะ อย่างงี้ฉันยืมเขาได้ไหมนะ อะไรอย่างงี้ แล้วดูนะ เดี๋ยวให้ดูว่าคนเยอะขนาดไหน อันนี้คือทางลง ที่เมื่อวานไม่มี เราก็ไม่คิดว่าคนมันจะเยอะขนาดนี้ คือมัน feel แบบ สยามไหมแก ดูดิ มันใหญ่นะ แต่คนก็เยอะนะ ซื้อของกัน ในสุดเราก็เจอแล้วนะครับ S S S นี่เรามาซื้อของ เราก็ซื้อของที่นี่ได้เลย ถึงว่าเรามาซื้อของใหญ่ๆใช่ปะ เขาก็ให้เรากดเลือกเองเว้ย แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอาตรงเนี้ย เนี่ยเราก็ซื้อไป โอเคเสร็จแล้ว นี่เราเอาของนั่งรอเหมือนรับพนักงานเลย ฉันไม่มีที่ใส่ของแล้ว แต่ฉันได้ของแล้ว ไปกินหาทำซื้อข้าวไข่ และของมากมาย แขนก็หัก ไปกันต่ออยากแบกอีกแล้วฮะ แบกกระดิ่งมากนะ แบกจนเหนื่อย คืออยู่ดีก็เดินหลงๆมาตรงนี้จริงๆจะไป LD แต่ว่ามันเดินผ่านไม่ได้อ่ะ ก็เลยเห็น Marks and Spencer ตรงเนี้ย ก็เลย เอาตรงนี้แล้วกัน สู้ตายครับ ไปกันต่อแบตก็ไม่รู้จะหมดหรือเปล่า ตรงนี้ก็จะมี Marks and Spencer Boots Neno JD ไปจะไปดูกันดีกว่า ตัววันนี้เดินหลงๆมาแบบงงๆตอนนี้หิวด้วย จะบ้า ฉันจะบ้า ไปกันต่อ วันนี้มีคนถามว่าฉันอยู่ไหน ฉันขอตอบนี้เลยว่าไม่รู้ งงเหมือนกัน ประเด็นคืออะไรวะหิว เหมือน feel แบบโลตัสยังไงก็ไม่รู้ ดูใหญ่อยู่ มีชั้นเดียวเดี๋ยวเราจะไปลองเดินดูกันนะฮะ เก็บใบเสร็จที่แปลว่าเก็บในกระเป๋า ไม่ได้เก็บถืออะ ออกมาจากกระเป๋าอีกของนี้ มีของเยอะมาก เดี๋ยวไปเปิดให้ดูว่าซื้ออะไรกันไปบ้างนะคะ แต่ว่าเรายังเดินไม่เสร็จ เราจะรีบเดินแล้วเราจะรีบกลับแหละ เพราะว่าตอนนี้แอบ ใจเริ่มดึกแล้ว